เราเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับทุกคนอยากจะเปลี่ยนแปลงใครสักคนให้ดีขึ้นบ้างมีความรู้สึกว่าเนี่ยทำไมมันขัดใจเราจังอยากจะเปลี่ยนแปลงเขานะผมเชื่อว่านะมันก็ต้องมีบ้างเลยเนาะคนเรานะแม้แต่ตัวผมเองก็เคยเป็นนะถ้าเราเคยมีความรู้สึกแบบนี้อยากจะบอกว่าดีแล้วล่ะนะ อย่าคิดที่จะไปเปลี่ยนแปลงใครเลยนะการเปลี่ยนแปลงคนอื่นมันยากมากก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงใครสักคนนะทำไมนะครับเราไม่ลองมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีเสียก่อนบางครั้งนะครับการที่เราแก้ไขตัวเองให้ดีนะมันอาจจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนที่เราอยากจะไปเปลี่ยนแปลงเขานะคือไม่ต้องไปพูดเยอะ ทำให้เขาได้เห็นทำให้เขาได้รู้นะบางทีไปพูดเยอะเดี๋ยวเขาอาจจะพูดว่านะทำตัวเองให้ดีเสียก่อนนะก่อนที่จะไปว่าคนอื่นก่อนที่จะไปเปลี่ยนแปลงใครเขาการพัฒนาตัวเองการแก้ไขตัวเราเองนะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะส่งผลต่อตัวเราเองนะแต่ถ้าเรานะมัวแต่ไปบอกคนอื่นทำแบบโน้นทำแบบนี้นะเพื่อให้เขารู้สึกว่าเนี่ยเราดีกว่าเขาเหนือกว่าเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะพูดอีกนั่นแหละ เอาตัวมึงให้ดีเสียก่อนแล้วค่อยมาสอนกู เหมือนปรัชญาจีนที่เขาพูดว่านะอย่าไปบ่นเรื่องหิมะรกรุงรังตามหลังคาบ้านคนอื่นในขณะที่บันไดบ้านของเรายังสกปรกอยู่เลยเฮ้ยมันก็จริงนะ
การที่เรานะครับไปยุ่งกับคนอื่นมากจนเกินไปโดยไม่สนใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงนะก็จะทำให้คนอื่นว่าเราได้
หากวันนี้นะครับถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้แล้วนะก็ใช่ว่าเราจะไปตำหนิติเตียนใครก็ได้จะไปตำหนิติเตียนใครเขานะเพราะทุกคนนะก็จะมีเหตุผลในสิ่งที่เขาทำทั้งนั้นนะถ้าจะมีใครสักคนนะทำให้เรารู้สึกไม่พอใจนะแทนที่เราจะไปตำหนิติเตียนเขานะให้เราพยายามเข้าใจเขาหาเหตุผลว่าเขาทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นนะครับไม่มีใครชอบติเตียนแต่คำติเตียนเป็นบทเรียนให้แก้ไขนะคำชื่นชมทำสิ่งใดให้เรานะครับ ทำได้ดีกว่าเดิมนะมันก็อยู่ที่การสื่อสารของเรานะอย่าไปแก้ไขใครนะให้กลับมาแก้ไขตัวเองจะดีกว่าฝึกนิสัยนะครับให้เห็นอกเห็นใจคนอื่นรู้จักอดทนนะและไม่ต้องไปตัดสินใจคนอื่นเร็วจนเกินไปแล้วก็จะทำให้เรามีความสุขนะผมอุทิศ vilasri สวัสดีครับ